คุณว่านคะ คุณว่านคะ คุณว่านคะ
อ๋ออ้าว
ตื่นได้แล้วค่ะ
โอ้นี่มาโหยบ้านหลับสบายมากเลยอ่ะแนะนำมันก่อนนะครับนี่ก็คือคุณวีนะครับนักกายภาพบำบัดของเราในวันนี้นะครับ สวัสดีครับคุณวี
สวัสดีค่ะ
ผมแอบเผลอหลับไป บ้านเนี่ยน่าอยู่สบายหลับไปเลย
ค่ะ
นี่เป็นการตกแต่งสไตล์แบบไหนเนะครับ
เอ่อจริงๆโดยโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบแบบเรียบๆค่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ชอบสีสันฉูดฉาดหรือว่าหรูหรามาก แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์หรือว่าแบบบ้านทุกอย่างต้องครบในหนึ่งเดียว คือรองรับทุกความต้องการของเราได้
อืม โอ้โห ผมชอบมากเลย ทุกอย่างเนี่ยมันดูอบอุ่นสีเสือดูเป็นแบบว่าน้ำตาลน่าอยู่แบบเป็นครอบครัว
ค่ะ
มีพ่อแม่ลูกเดินกันนุ้งนิ่งนุ้งนิ่ง
ค่ะ
โอ้โห พูดซะจนแบบว่าผมเนี่ยแอบไปเอาหมอนของคุณวีมา แล้วก็นอนหลับเป็นโอ้โหเป็นหมอนที่นอนหลับสบายมากๆ
ค่ะ
โอ้อันนี้เป็นหมอนชนิดพิเศษเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นตัว Memory Foam นะคะ
อ๋อเหรอ มันคือโฟมเนี่ยเรายังพอรู้จักคือมันเป็นลักษณะออกแข็งๆ
ค่ะ
แต่ถ้าโฟมแบบนี้มันก็ยังเป็นโฟมอยู่เหรอครับหรือว่ายังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกับโฟม แต่ว่ามันเป็นโฟมชนิดพิเศษที่มีความยืดหยุ่นสูงมาก
อ๋อ
แล้วก็มีอายุการใช้งานนานมาก
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อโฟมประเภทเนี้ยที่แรกที่ใช้กันเลยเนี่ยก็คือองค์การนาซา
คุณก็เอาไปทำอะไรครับพวก Memory Foam
เขาไปทำเป็นเบาะรองนั่งเพื่อรองรับแรงต้านขณะที่ปล่อยจรวดขึ้นไปบนอวกาศนะคะ
อ๋อแต่ว่าตัว Memory Foam เนี่ยเท่าที่ผมจับแล้วก็นอนเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นได้ว่าลักษณะการยุบตัวของเขาค่อนข้างที่จะยุบตัวสูงมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยที่ที่เขาต้องทำให้ยุบตัวสูงเนี่ยคือเพื่อให้รองรับเข้ากับร่างกายรูปร่างของเราแต่ละส่วนได้พอดี
เมื่อสักครู่คุณวีบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ใช้ที่องค์การนาซา
ค่ะ
แต่ทำไมเอามาใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ล่ะครับ
ก็เพราะว่าจริงๆแล้ววัสดุมันดีมาก
ไอ้เจ้า Memory Foam เนี่ยเหรอครับ
ดี มาก ใช่ค่ะ
อ่ามันก็
แล้วมันจะช่วยตอบโจทย์ของเราในชีวิตประจำวันได้ เช่น ช่วยดูแลร่างกายเรา
อืม
ในขณะนอนหลับให้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นการพักผ่อนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ พอถ้าเราพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็จะตื่นมาสดชื่นมีพลังงานในการทำใช้ชีวิตประจำวันทำงานมากมายได้
อืม แต่ว่าแต่นี้จริงผมเห็นด้วยแต่ว่าไอ้ที่เรานอนหมอนปกติเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้เรานอนหลับสบายแล้วครับ
ค่ะ จริงๆมันก็ช่วยค่ะให้นอนให้เรานอนหลับสบายเพียงแต่ว่าเอ่อเวลาหมอนเนี่ยปกติแล้วเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันเกิดการยุบตัวได้ง่าย
โอ้ใช่ผมใช้ไปไม่ถึงปีนี่ตอนแรกเต็มเต็มแบบนี้นะครับพอนอนไปนี่มันแบ่งอะแบ่งครึ่งนึง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมันแบ่งครึ่ง
<laughs> นอนเนี่ยมันเริ่มไม่สบายแล้วอ๋อ
นอกจากแบ่งครึ่งแล้วเนี่ยมันก็ยุบตัวมันแฟบลงไปพอมันแฟบลงไปมันก็จะเกิดการเสียทรง
ครับ อืม อ๋อแล้วอย่าง Memory Foam นี้เขาไม่เสียทรงเหรอครับ
ไม่เลยค่ะ
อายุการใช้งานก็ยาวนานด้วยกี่ปีได้ครับอันนี้
ใช่ค่ะ อืมคาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบปีนะคะ
สิบปียังคงสภาพแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้น้ำหนักเขาก็มีเหมือนกันแต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งเรื่องของมันจะมีแบบเหมือนตรงเนื้อผ้าอันนี้ก็เป็นเนื้อผ้าของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะมีรูๆอันนี้เอาไว้เพื่ออะไรอะครับ
อ๋อ จริงๆแล้วนอกจากตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เรานอนสบายขึ้นแล้วนะคะ ด้วยด้วยรูปร่างของมันเนี่ยมันยังมี
ครับ
ลักษณะพิเศษของตัววัสดุของมันแล้วก็ตัวเนื้อผ้าตัวนี้คือมันจะระบายอากาศได้ดี
อ๋อ นี่คือเป็นการช่วยการระบายอากาศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่อย่างหนึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับได้สัมผัสเหมือนอย่างผมเนี่ย ก็จะรับรู้แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าลักษณะของตัว Memory Foam เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดา มันแตกต่าง มันพิเศษ
ใช่ค่ะ
มันมีวิญญาณอยู่ในนี้ <laughs> มือคือมันมีการออกแบบที่ดีนั่นเอง
<laughs> ค่ะ
ออกแบบที่ดีตรงจุดนี้คือผมก็สงสัยอยากจะถามคุณวีเหมือนกันว่าทำไมเขาออกแบบมาเป็นในลักษณะรูปแบบแบบนี้ครับ มีโค้งมีเว้าเต็มไปหมดเลย
เอ่อที่มันต้องโค้งเว้าเนี่ยเพื่อให้เข้ากับรูปร่างของคอบ่าของคนเรา
ครับ
เพราะว่าการนอนที่ดีเนี่ยเราควรจะต้องนอนตัวเนี่ยนะคะเข้ามาชิดกับหมอน คือบ่าของเราต้องชนหมอน
อืม
เพราะฉะนั้นคอเราจะอยู่ตรงนี้
อืม อ๋อ
ใช่ไหมคะ พอคอเราอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงกระดูกช่วงส่วนช่วงคอเนี่ยค่ะมันจะโค้งนิดหน่อย
ครับ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
นะคะ พอมันมันจะโค้งนิดหน่อยพอเรานอนปุ๊บมันจะโค้งรับพอดีตรงนี้
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วศีรษะก็จะลงมาอยู่ตรงนี้
อืมอันนี้
นะคะซึ่ง
อันนี้ลักษณะอ่ะถ้าคุณผู้ชมเห็น นี่นี่นี่มันจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นเว้าลงไป
เป็นรอยเว้าลงไป ค่ะ
อ่า
ก็คือตรงนี้ค่ะเป็นส่วนที่รองรับน้ำหนักของศีรษะเราพอดีเวลาเรานอนในท่านอนหงาย
อ๋อ ถ้าคนสำหรับคนที่ชอบนอนมีอะไรรองคอนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆจริงๆแล้วการนอนที่ถูกต้องคือต้องมีอะไรรองคอนิดนึง เพราะว่ากล้ามเนื้อคอเราจะได้ไม่ทำงานหนัก จะลดอาการปวดเมื่อยปวดตึงคอบ่าได้
อ๋อ และที่เรานอนอยู่ปกติทุกวันนี้นะครับ ที่เป็นหมอนที่เราไม่มีอะไรรองคอนั่นคือการนอนที่ผิดลักษณะเหรอครับ
ค่ะ คือไม่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยหมอนปกติเนี่ยก็รองคอเรา แต่ว่าไม่ได้เน้น
อืม
support เฉพาะช่วงคอตรงบริเวณนี้ที่มีรอยนูนขึ้นมาเห็นไหมคะ
อ๋อ
และอย่างที่เป็นปัญหาที่บอกกับคุณว่านไปเมื่อกี้คือพอหมอนปกติเนี่ยมันยุบตัว ยุบปั๊บ
ครับ
ก็จะไม่มีอะไรมารองคอเราอีกเลยเห็นไหมคะ
อ๋อใช่
พอมันยุบไปก็จะกลายเป็นว่าคอวางตรงนี้แล้วก็ศีรษะราบๆมาเลย มันก็ทำให้เกิดการปวดเมื่อยคอบ่าได้ง่ายขึ้น
อ๋อ เอาสรีระของคนปกติทั่วไปเนี่ย เขาไม่ได้นอนแล้วคอต้องแบบว่าตรงเหรอครับ
คือจริงๆดูภาพภายนอกเหมือนว่าคอเราตรงแต่จริงๆตัวกระดูกข้างในอะค่ะมันโค้งนิดหน่อย
ครับ อ
โค้งเล็กืน้อย
ม ก็นี่ออกมารองรับเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างตรงจุดนี้นะครับ คือเมื่อสักครู่ผมนอนเนี่ย คือมันจะกระชับตรงบ่าพอดี
ค่ะ
มันมีความสำคัญเหรอครับ ที่เราจะต้องรองรับตรงบ่าด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อคอเนี่ยมันเกาะตั้งแต่ฐานกะโหลกจนถึงตรงบ่า
อืม
นะคะ กล้ามเนื้อตัวนี้เป็นกล้ามเนื้อชั้นนอกที่มัดใหญ่แล้วก็จะปวดเมื่อยตึงได้ง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้า
อืม
เอ่อเราสามารถ support มันตั้งแต่จุดเกาะต้นของมันจนไปถึงจุดเกาะปลาย
ครับ
ซึ่งก็คือฐานกะโหลกซึ่งอยู่ตรงนี้
อืม
จนกระทั่งมาถึงตรงบ่า มันรับ support ได้หมดเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะผ่อนแรงลงไป
อ๋อ ปกตินอนหมอนนี่ผม เดี๋ยวผมกำลังนึกความรู้สึก อ๋อเวลานอนนี่คือเราจะมีแค่รองแค่คออย่างเดียว
ใช่ค่ะ มันจะไม่มาถึงบ่า
บ่าไม่มี ถึงว่าตื่นมาเนี่ยมันจะแบบมันจะเหมือนไม่ปวดปวดไม่เมื่อย
เมื่อยค่ะ
แล้วคนเราก็ต้องบิดขี้เกียจ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็อาจจะมีส่วนด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะและอีกอย่างตัวนี้นี่นอนตะแคงก็ได้นะคะ เพราะว่าพอนอนตะแคงปั๊บเนี่ย คอจะอยู่ตรงนี้พอดี นี่คือด้านข้างแล้วก็ศีรษะค่ะ
อ๋อรับตรงคอ
ศีรษะก็จะเอียงไปตรงนี้ ลงไปใน เอ่อ รอยเว้านี้นิดนึงนะคะ
อืม ครับอืม
ทำให้เนี่ยหน้าเนี่ยไม่ไปสัมผัส หรือว่าไปเสียดสีกับตัวหมอนโดยตรงกับตัวเนื้อ
อืม
memory foam โดยตรงเพราะตรงนี้จะเป็นช่องอากาศอยู่
ครับ อื
นะคะ พอมันเป็นช่องอากาศเนี่ยมันทำให้
ม
เอ่อผิวหน้าเรา ไม่ตึงไม่ เอ่อ ไม่เหี่ยวไม่ยับไม่ย่น
ไม่ยับ
อ่า
เพราะบางคนเนี่ยนอนนอนตื่นมาเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ เป็นรอย
ตื่นมาเห็นภรรยาที่บ้านแฟนที่บ้านเนี่ยตื่นมาโอ๊ยหน้าเธอไปทำอะไรมา
ค่ะ
<laughs> ยับเชียว
<laughs> ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าจริงๆแล้วการออกแบบนี้ผมก็ว่าน่าจะเพียงพอแล้ว
ค่ะ
แต่ทำไมด้านข้างถึงมีเว้ามีโค้งอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกครับ
อืม อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย พอเป็นตัวด้านข้างตัวนี้นะคะ การที่เวลาเรานอนเนี่ย คนเรานอนเราไม่ได้นอนอยู่แค่ที่เดียว เรามีการพลิกตะแคงตัวซ้ายขวาซ้ายขวาตลอดคืนโดยที่เราไม่รู้ตัว
นอนละเมอนอนดิ้นอ่า
อ่า อันนี้เป็นธรรมชาติ
ครับ
นะคะ การที่ตรงนี้เนี่ยเราต้องทำให้มันเป็นรอยเว้าลงไป และตรงนี้จะเป็นเนินขึ้นมา
อืม
คือส่วนหนึ่งคือทำให้เราเนี่ยคอของเราเนี่ยไม่พลิกตะแคงมากแต่ในขณะที่ตรงนี้เนี่ยค่ะ
ครับ
จะทำให้เราเอ่อสามารถ สมมุติถ้าเราพลิกพลิกเกินไปใช่ไหมคะ จะทำให้ตรงนี้ก็ยังเป็นตัวที่สามารถรองรับศีรษะของเราได้อยู่
อ๋อก็คือไม่ว่าเราจะกลิ้งหรือว่าจะตะแคงซ้ายตะแคงขวาได้หมด
ใช่ค่ะ จะพลิกไปทางไหนใช่ค่ะ ได้หมด
อ๋อผ่านไปละครึ่งหนึ่งเนี่ยครึ่งเนี้ยผ่านไปละ
<laughs>
พลิกกลับมาครับ
ค่ะ
ปึ๊บ ไอ้ครึ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก <laughs> ก็เรานอนด้านนี้เรียบร้อยไปแล้วแล้วครึ่งนี้เราจะเอาไว้ทำไม
ค่ะ อ่า จริงๆแล้วเนี่ย เรา เราไม่ได้นอนแค่ด้านนี้นะคะ จริงๆศีรษะเราเนี่ยมันจะเลยมาถึงประมาณแถวๆนี้
อ๋อครับ
นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่จะ support ด้าน ด้านบนของศีรษะเราให้ศีรษะเราเนี่ยเกิดการก้มเล็กน้อย
อืม อ๋อ
พอเราเกิดการก้มเล็กน้อยเนี่ย กล้ามเนื้อก็ไม่ตึง ไม่ต้องทำงานหนัก
อืม อ๋อ